สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมารีวิวของใหม่อีกที่ผมเพิ่งจะได้มาวันนี้ครับผม นี่ครับผมเป็น หมู พลิกแผ่นดินรุ่นที่2ครับ ของหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะครับผม หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนี่ก็คือ ท่านมีเขี้ยวแก้วออกมางอกที่กลางเพดานปากครับผมเหมือนเม็ดข้าวสารครับผม เขี้ยวแก้วของท่านจะแต่ละวันจะสั้นยาวไม่เท่ากันนะครับผมนี่ครับ แกเป็น พระ ที่มีบุญญาบารมี และผมก็ได้เหรียญของเขานี่ผมก็ตามหามานานละ นี่เป็นของแท้ครับหมูเขี้ยวแก้ว ครับ มี เขี้ยวแก้วแถมมาด้วยนะครับผม นะครับผมขอจับ นี่มีเขี้ยวแก้วแถมมาด้วยนะครับเป็นหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว ผมจะส่องให้ดู ต่อโค้ดด้วยนะครับอันนี้ นี่มีโค้ดต่อโค้ดด้วยนะครับ ฐานเป็นแผ่นทองเหลืองครับผม อันนี้ผมได้มาจากพี่ท่านที่อยู่จังหวัด สระแก้วนะครับผมท่านส่งมาให้ ผมก็ตามหามาอยู่นานครับผมหมูที่สวยนะครับ ทรงเป็นเอกลักษณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะส่องโค้ดให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โค้ดอันนี้เป็น 8463นะครับผม ส่องได้ แสงเข้าครับผมนะ โค้ด8463ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าเป็นของแท้แน่นอนครับผม หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วครับผมดูครับ ปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว อันนี้ไม่ได้ปล่อยเช่าต่อนะครับผม ผมจะเก็บไว้เองครับผม เดี๋ยวผมจะไปหาเลี่ยมหาช่างที่ฝีมือดีๆเลี่ยม ผมจะเอาไปใช้เองเลยโดยเฉพาะครับผม สวยมากครับผม ดุมากครับผมหมูตัวนี้ ครับผม โอเคครับผม ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมมีเครื่องรางของขลังอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูอีกครับผม โอเคครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม